เอ่อผมคิดว่าคือ เขาออกมาเป็นนโยบายที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนนะ
ครับ
ว่าจะทำนโยบายนี้อยู่ๆเนี่ยประชุมครม.นัดแรกเนี่ย ก็ออกนโยบายนี้มาเลยแล้วก็อ้างว่าข้าราชการเนี่ยเสนอมา ก็ก็ดูแล้วมันก็แปลกๆนะครับ
ครับ
เอ่อพอเสนอมาปั๊บเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ข้าราชการนั่นแหละเป็นผู้คัดค้าน
ใช่ครับ
ตัวเลขจริงๆเนี่ยมันไปถึงประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะ
ครับ
ก็คนไม่เห็นด้วยกับการแบ่งจ่ายเงินเดือนเป็นสองงวด นั่นก็แปลว่าเวลาเขาคิดเนี่ยเขาคิดแบบเร็วๆนะครับคิดไม่รอบคอบคิดไม่ละเอียด
ครับ อืม
ส่วนไอ้ที่บอกว่าไป รับฟังความเห็นมาเนี่ยสงสัยไปรับฟังเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะอาจจะเป็น
ครับ
กลุ่มที่อยู่ใกล้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นกลุ่มข้าราชการระดับสูงมั้งเพราะข้าราชการระดับสูงเนี่ยอาจจะเงินเดือนเยอะนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่เดือดร้อนแต่ว่าข้าราชการตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
เงินเดือนสตาร์ทหมื่นห้าอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้อันนี้จบปริญญาตรีเนี่ยแล้วพวกไม่จบปริญญาตรีเนี่ยเงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นห้านะ
ครับ ครับ
พวกสตาร์ทเนี่ย
ค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วมาแบ่งจ่ายเขาแล้วก็จะเอาที่ไหนไปกิน
ครับ
เออแล้วก็ข้าราชการที่เงินเดือนน้อยๆเนี่ยก็มีเยอะเสียด้วยสิ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เอ่อเพราะงั้นเนี่ยแปลว่าเป็นการกำหนดนโยบายโดยไม่ได้คำนึงถึงเสียงที่แท้จริง ของกลุ่มเป้าหมายเลย
ครับ
นะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายอะไรแต่ก็มีคนก็ก็วิจารณ์ว่า
ค่ะ
รัฐบาลถังแตกหรือเปล่าเลยต้องแบ่ง
ค่ะ
เออ
จ่ายอะไรแบบนี้นะ
ครับ ครับ
พอจ่ายทีเดียวเนี่ยมันก็จะดูเยอะไป
ครับ
ค่ะ
นะก็เลยแบ่งจ่ายทีละครึ่งทีละครึ่งนะจะได้มีเวลาหายใจหาเงินมา
ครับ
อะไรหลักเข้าคลัง
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ครับ นโยบายไม่ชัดเจนครับหน่อยไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนอีกอันหนึ่งครับก็คนก็สงสัยมากเรื่อง
ค่ะ
ดิจิทัลห้าแสนหกหมื่นล้านก็ไม่เอาจากงบประมาณไม่เอาจากอะไรแต่ปรากฏว่าขยายกรอบวงเงินแล้วครับ จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้แปลว่าอะไรครับอาจารย์พิชัย
เขาล่าสุดเนี่ยฟังข่าวมาก็คือว่าเขาไปกู้ออมสิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปกู้ออมสิน แล้วก็ขยายเพดานหนี้อ่ะขึ้นไป
ครับ
เอ่อก็ มันเป็นวิธีการที่เราคาดการณ์ได้อยู่แล้วครับว่าคือเงินก้อนนี้เนี่ยเขาก็จะต้องกู้จากแหล่งใดแหล่งหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่ามันไม่มีทางเลยที่จะเอางบประมาณที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมาใช้ ไอโครงการนี้นะเพราะเป็นโครงการที่ใช้เงินมหาศาลมากแล้วก็ใช้เป็น
ครับ
ค่ะ
แบบเบี้ยหัวแตก
ครับ
นะซึ่งก็ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อสังคมเท่าไหร่นักก็คือ
ค่ะ
คนจำนวนมากรวมทั้งผมด้วยเนี่ยก็ค้านมาตั้งแต่ตอนที่เขาหาเสียงแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
นโยบายนี้เนี่ยคือเราเห็นเราเห็นความอะไรล่ะ อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงนะพูดความเสี่ยงในทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำให้เกิดการหนี้ เพิ่มขึ้นซึ่งเป็น
ครับ
ค่ะ
ภาระต่อประเทศในอนาคตต่อไปที่จะต้องหาเงินมาใช้หนี้ แล้วก็ทำให้เป็นการจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขที่จะต้องใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนก็ ไม่ได้ถูกนำมาใช้เพราะว่าเงินจำนวนมหาศาลพวกนี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในโครงการนี้
ครับ
มันก็เท่ากับไปเบียดบังโครงการอื่นๆเขาที่
ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ค่ะ
อย่างเงินห้าแสนล้านเนี่ย ก็พัฒนาโรงเรียนโรงพยาบาลหรืออื่นๆได้
ครับ
อย่างจำนวนมหาศาล
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ทำแล้วก็มาทำแบบนี้แล้วก็มันก็จะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ เกิด อะไรล่ะเงินเฟ้อขึ้นมาได้เหมือนกันนะถึงแม้ว่ามี
ครับ
ค่ะ
บางบางคนบอกว่ามันอาจจะไม่ไม่เฟ้อแต่ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดเพราะถ้าเงินไหลไปเข้าไประบบแบบนี้เนี่ยสินค้ามันก็จะแพงขึ้น
ครับ
ค่ะ
ขึ้น ขึ้นราคาไว้รอล่วงหน้าน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับก็จะมีเงินแบบนี้อยู่แล้วก็เอาก็จริงเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่มั้ง
ครับทุนใหญ่
เพราะว่าเขา
ค่ะ
ครับ
มีแนวโน้มที่จะขยาย ไปทำทั้งอำเภอ
ครับ
นะ แล้วก็พวกค้าปลีกขนาดใหญ่ทุนผูกขาดห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ยิ้มกันหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าได้ ถ้ามีงบประมาณนี้มาส่วนกลุ่มที่พวกอะไรล่ะแผงลอยหาบเร่ชาวบ้านคุณยายแก่ๆที่เอาผักมาขายเนี่ย
ครับ
คงไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้
ครับ
นะในตลาดหรือว่าแม่ค้าในตลาดสดเนี่ย
ค่ะ
จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ยังไงผมยังมองไม่เห็นนะ
ครับ
คนที่ได้เนี่ยก็จะมีแต่นี่แหละพวก กลุ่มทุนที่อยู่ในเครือข่ายทุนขนาดใหญ่ทั้งหลายที่มีร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างร้านอะไรต่างๆที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะกระตุ้นทางเศรษฐกิจนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการคำนวณตัวเลขว่าไอ้ที่หมุนสามรอบสี่รอบเนี่ยมันคงจะไม่จริงเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงก่อนที่ฝ่ายค้านก็อภิปรายเนี่ยก็เห็นตัวเลขอันหนึ่งที่บรรดาฝ่ายค้านก็ไปค้นมาเปรียบ
ครับ
ค่ะ
เทียบกับ เปรียบเทียบโครงการในลักษณะที่คล้ายกันเนี่ยก็คือในช่วงโควิดเนี่ย ทางประเทศญี่ปุ่นหรือหลายประเทศเนี่ยเขาก็อัดเงินไปให้ชาวบ้านนะอันนั้น
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยเป็นการอัดเงินไปโดยตรงด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เงินที่มีการหมุนเนี่ยมันหมุนไม่ถึงรอบเลย
ครับ
นะ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่ ทำให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจ ตามความต้องการของผู้ทำโครงการนะครับ
ครับ
ค่ะ